เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
ครับนี่ก็ด้านหลังก็เป็น Product อีก Product ใหม่หลายๆ Product ที่ทาง Deva Natural นำมาเปิดตัวในงานนี้ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นของกลุ่มของ NVIDIA GeForce นะครับ ซึ่งที่วางเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็ปรับพัดลมใหม่นะครับ ก็คือขึ้นชื่อว่า Leadtek เนี่ยหรือว่า VinFast เองเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องของความทนทานแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งตัวใหม่เนี่ยทาง Deva Natural เนี่ยต้องการให้การใช้ GeForce เนี่ยเพื่อการทำงานในสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ เราก็เลยคุยกับทาง Leadtek ว่าเราจะ redesign sink ใหม่นะครับเพื่อรองรับคนเล่นเกมหรือคนทำงานที่เปิดเครื่องตลอด 24 ชั่วโมง แล้วทำงานที่ full load ได้นะครับ ต่อไปเราจะเห็นเวอร์ชันใหม่ของ Leadtek ออกไปสู่ตลาดมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทดลอง หรือว่าลองใช้ของจริงที่ Deva Natural ได้นะครับ ของบางตัวเนี่ยเราเพิ่งทำเป็นโมเดลออกมา ดังนั้นเนี่ยในงานจึงมีแค่โมเดลโชว์ประมาณสัก2-3ตัวนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยพอตลาดมากขึ้นเราก็จะส่งให้สื่อทดสอบนะครับ ในงานนี้ก็ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นกลุ่มของ GPS นะครับ GPS Mini Locator นะครับ ซึ่งตัว GPS เนี่ยเราจะเรียกว่า Leadtek L1 นะครับ ตัว Leadtek L1 เนี่ยจะมีเทคโนโลยีในการติดตามคือสามารถที่จะ เป็นกล่องเล็กๆฮะตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะวางที่ไหนแล้วก็ติดตามหาพิกัดสถานที่ใช้ในการหาตำแหน่งป้องกันการขโมย ข้อดีของตัวนี้ก็คือไร้สายนะครับ แล้วก็ การใช้งานครั้งหนึ่งได้ประมาณ 5-7 วัน และที่สำคัญการใช้งานครั้งหนึ่งได้ผ่านสมาร์ทโฟนได้แอปพลิเคชันต่างๆ ได้ สามารถใช้ประยุกต์ได้กับรถยนต์ ถ้าเรามีรถยนต์เราก็เอาไว้กับรถยนต์ เอาไว้กับบ้าน เอาไว้กับ ลูกกับสามีหรือไว้อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไร้สายอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือมีฟังก์ชันซึ่งวัดแรงสั่นสะเทือนได้ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการป้องกันขโมยได้ อย่างเช่นว่าผมมีเครื่อง Workstation 1 ล้านบาท ผมกลัวมันหาย ผมก็ติดแอบซ่อนไว้ในเครื่อง Workstation ถ้ามีคนขยับมันก็สามารถที่จะ alert เข้าสมาร์ทโฟนเราได้ หรืออย่างที่2เนี่ย นอกจาก alert ได้เนี่ยมันยังติดตามหาตำแหน่งได้นะครับ โดยการหาตำแหน่งจากสัญญาณ GSM แล้วก็สัญญาณ GPS ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเป็นของหายรถหายหรือว่าคนหายเราก็สามารถที่จะหาตัวพบได้โดยง่ายนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งช่วงนี้เราก็เปิดตัวไประยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นไปเรื่อยๆ และปัจจุบันนี้เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยรองรับการแอปพลิเคชันซึ่งเป็นภาษาไทยแล้วใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ ท่านใดสนใจทดลองตัวจริง หรือว่าอยากดูรีวิวอื่นๆ ก็สามารถเข้าดูผ่านช่อง Deva Channel ได้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือเป็นของ Wi2000D นะครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Stream Box นะครับเป็น Stream Box คือ ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่รับสัญญาณจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งมีจอภาพ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราใช้มือถืออยู่เครื่องนึงแล้วเราต้องการเล่นเกมอยู่เราก็สามารถกด Connect ตัวนี้เข้าไป คล้ายๆกับการ Connect Wi-Fi ธรรมดานะครับกดปุ๊บภาพที่อยู่บนมือถือเราเนี่ยก็จะไปปรากฏบนจอทีวีได้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ stream สัญญาณแบบไร้สายแล้วก็เป็น Full HD ได้เลย อย่างที่ผมใช้เนี่ยถ้าเกิดตัวของผมเองเนี่ยที่ใช้ส่วนตัวคือผมจะมีคอมนั่งในที่ทำงานอยู่ แล้วก็จะมีจอ ทีวีขนาดใหญ่อยู่ที่โซฟานะฮะผมก็จะนั่งทำงานอยู่แต่ว่าพอผม เมื่อยหรือเหนื่อยจากการทำงานเนี่ยผมเปิด YouTube ดูหรือเปิดหนังดูเนี่ยแทนที่ผมจะดูผ่านคอมเล็กผมก็ stream สัญญาณภาพแล้วก็เสียงตัวนี้ไปที่จอทีวีแล้วก็นั่งดูที่โซฟาแทนแล้วก็ดึงเมาส์กับคีย์บอร์ดไร้สายมาเล่นหน้าจอได้เลย ซึ่งตัวนี้ก็ถือเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาเนี่ยแต่ก่อนแบบเวลาเราอยู่ในห้องเรียน ถ้าเกิดเราต้องการ present PowerPoint เราต้องเอา เนี่ยฮะเอาสายมาเสียบที่โน้ตบุ๊กเรา แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเราก็แค่ว่า search หาสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ double click ติดตั้งมันเข้าไปซะแค่นี้หน้าจอภาพของเราก็จะสามารถไปปรากฏบนโปรเจคเตอร์ได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นทันสมัยมาก อย่างเช่นรัฐสภานะฮะที่มีขนาดใหญ่ๆ ถ้าเราจะมัวมาเสียบสายเนี่ยมันก็ถือว่าช้าเต็มทีนะฮะสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถส่งสัญญาณแบบไร้สายได้อย่างสะดวกแล้วก็เป็น Full HD ได้นะครับ ตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็เราพร้อมที่จะมีสินค้าทดสอบ แล้วก็พร้อมเข้าไป demo ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ